สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ ดำ ดำอย่าทิ้งพี่เขานะ ดำอย่าทิ้งทนายตัวเองนะ ดำช่วยเขาหน่อยนะ อย่าทิ้งเขา ช่วงนี้เขาเครียด ช่วงนี้เขาเครียดแล้ว อ่ะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อัจฉริยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ดำเข้าไปคอมเมนต์ว่ายังไงอะ ดำ นะ ดำเข้าไปคอมเมนต์ว่ายังไงคะ ถามดำหน่อย แล้วก็ดำอย่าทิ้งเขานะ เวลาดำเข้าไปคอมเมนต์แล้วเนี่ย เข้าใจปะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่ครับดำมันจะเป็นข้อพิสูจน์ ว่าน้องดำเนี่ย จะทิ้งทนายตัวเองไหมในนิทานเรื่องนี้ รอติดตามชมครับ ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ใครพลาดเป็นคดีฟาร์ม ในเมื่อพวกคุณต้องการแบบนั้น เราก็จัดให้ เกมนี้ มันเป็นเกมชีวิตจริง เดิมพันกันด้วยคดีฟาร์ม ใครพลาดคนนั้นก็โดน ถ้าผมพลาดผมก็โดน ถูกต้องไหมครับ เพราะมันจะหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะเล่นผม โดยการร้องเรียนก็ดี ฟ้องหมิ่นก็ดี อะไรก็ดี ถ้าเข้าข้อมันต้องการจะฟ้องผม ถึงบอกว่ามันเป็นการเดิมพันด้วยคดีฟาร์ม วันนี้ มันได้เดินทางมาถึงแล้ว พวกคุณพลาดกันก่อน พวกคุณคุมตัวเองไม่ได้ ผมบอกครับการเป็นสายฟาด ไม่ใช่เรื่องสนุก ในคดีนี้บอกไว้เลย เพราะมันมีการเดิมพันกันด้วยคดีฟาร์ม ผมพลาดผมก็โดน ถูกต้องไหมครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่พลาด แต่คนที่พลาดคือทนายดำ พลาดแล้ว และพลาดอย่างมหันต์พลาดจน ให้อภัยไม่ได้ นะครับ สู้ต่อไปครับ ขอให้ทนายสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทนายนะครับ ก็อาจจะต้องเดินทางไกลไปสักนิดนึง ก็ไม่เป็นไร อย่าทิ้งกัน นะพยอม คุณพยอม แล้วก็มี FC 2 คนนะครับ ก็โดนดำเนินคดีฟาร์มด้วยในข้อหาหมิ่นนะครับ อาจจะเป็นข้อหาเล็กๆ ก็โดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดกันไปด้วย เยอะเวลาคอมเมนต์อย่าเอาสนุกสิ เวลามันทุกข์มามันไม่สนุกด้วย คุณต้องเสียเดินทาง เสียเวลาเดินทาง เสียเวลาทุกๆอย่าง เสียไปหมด คุณคอมเมนต์อะไรกัน ดูตัวเองกันด้วย ระวังกันด้วยการที่ถูกดำเนินคดีความ 1 เสียเงิน 2 เสียเวลา นะครับเสียเงินเสียเวลา ไอ้สามชั้นมันเข้าไปขนาดนั้นพวกคุณยังกล้าคอมเมนต์กันแบบนั้นกันอีก นับถือน้ำใจพวกคุณเลยนะ อ้าวในเมื่อนับถือน้ำใจ สามชั้นก็จัดให้2คน FC 2คนก็ไม่รอดนะครับรู้ตัวใช่ไหมว่าเป็นใคร ขาประจำครับขาประจำ ขาประจำเลยที่เข้าไปในช่องของพี่ทนวยเขาเนี่ย ขาประจำเลยนะ เป็นขาประจำ นะครับเพราะฉะนั้นพวกคุณรู้ตัวผมคงไม่ต้องพูดเพราะสแกนแล้วมีชื่อจริงนามสกุลจริงถ้าคิดว่ามีชื่อจริงนามสกุลจริงอย่าเข้าไปคอมเมนต์อย่างนั้น คุณมีตัวตนนี่ใน Facebook คุณมีตัวตนทุกอย่างแล้วคุณเข้าไปคอมเมนต์นะแล้วผมรู้ว่าคุณทำงานอะไรด้วย สองคนนั้นน่ะ จริงๆมันมีหลายคนครับแต่เอาแค่สองคนนี้แหละ เพราะสองคนนี้คือตัวตึง ของพี่ทนวยเขา ของคุณทนวยเขา เข้าใจไหมครับ และเป็นตัวตึงของน้องดำด้วยนะครับ ตัวตึงของน้องดำด้วยนะครับ ไม่ต้องทักมาหลังบ้านขอโทษแบบร้อยเอ็ดนะครับไม่เอา ไม่เอา ไม่ต้องทักมานะครับไม่ต้องทักมาหลังบ้านแบบร้อยเอ็ดนะครับ ที่ไม่เอา นะครับฝากไว้ให้คิดพิจารณา กันให้ดีๆวันนี้ถึงเวลาที่พวกคุณพลาดแล้ว ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าเป็นสายฟาดไม่ได้สนุกเลย แต่ก็ต้องทำเพื่ออะไรเพื่อปกป้องสิทธิ์ตัวเอง เพื่อปกป้องครอบครัวตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านครับถึงเวลาของพวกเราแล้ว ปราบมารครับยุทธการปราบมารได้เริ่มขึ้นแล้ว วันนี้กับผมนะครับไอ้สามชั้นไอ้ด่วน ไอ้กากเดน หมูโสโครก มันขอปกป้องสิทธิ์ของมันและครอบครัวมันและมันถึงเวลาที่ต้องปราบมารตัวนี้แล้ว ทุกท่าน อย่าหยุดพี่อย่าหยุดด่ามันทุกวันด่ามันเข้าไป รู้ตัวไงตอนนี้พี่รู้ตัวว่าพี่โดนไง พี่เป็นทนวยพี่ต้องรู้สิว่าคำว่าโง่เนี่ยมันเข้าไหม เล่ร่อนเนี่ยไม่มีที่ซุกหัวนอนเนี่ย เมียทิ้งเนี่ยพี่ลองคิดดูว่าเข้าไหม มันโยงได้หมดเลยพี่เข้าใจไหม เป็นทนวยยังทำตัวแบบนี้ คุณเป็นทนวยคุณต้องให้ความรู้ประชาชนในเมื่อเขาเข้าไปหาคุณเขาไปหาคุณดีๆเขาไปต้องการคำตอบคุณก็ตอบเขาหน่อยแต่คุณกลับหัวร้อนหาว่าเขาไปป่วน คำไหนที่ป่วนตอบก่อน คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ ไอ้หมูโสโครกมันแคปไว้หมดเลยที่มันคอมเมนต์ในช่องของคุณในนิทานเรื่องนี้มันแคปไว้หมดเลยเขาเข้าไปดีๆนะ แต่พวกคุณก็ไปรุมเขา FC ก็ไปรุมเขาไปว่าเขาเมียพี่มีชู้บ้างอะไรบ้างทั้งที่เขาเอ่ยชื่อคุณชัยธนาเต็มๆพวกคุณยังกล้าคอมเมนต์กันอีก เขาเอ่ยชื่อชัยธนาคุณนาทีเต็มๆพวกคุณยังกล้าคอมเมนต์กันอีก ผมนับถือน้ำใจพวกคุณเลย วันนี้ ผมอยากเห็นน้ำใจของพวกคุณแสดงสปิริต <coughs> รักกัน สามัคคีกัน พวกคุณนี่ใจพวกคุณได้ ก็ฝากถึงแม่ๆของพวกเราทุกคนด้วยนะครับพวกเราอ่ะเราเล่านิทาน สามารถคอมเมนต์ได้แต่ถ้ามีการเอ่ยชื่อจริงกันแล้วอย่าเข้าไปคอมเมนต์แบบนี้มันสุ่มเสี่ยง ก็ฝากเตือนแม่ๆทุกคนผมก็เป็นห่วง FC ของพวกเราทุกคน นะครับ แต่ในเมื่อวันนี้นะครับเขาเอ่ยชื่อเราเต็มแล้วยังมี FC เข้าไปคอมเมนต์ผมนับถือน้ำใจเลยนะครับ นับถือน้ำใจเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเรามาดูครับน้องดำ น้องดำก็ไม่รอดนะครับ ผมบอกน้องดำเลยนะ นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ผมเชื่อว่าพี่ธนวยคนนี้ คงจะไม่กล้าปากแจ๋วกับไอ้สามชั้นหรือไอ้หมูโสโครกหรือไอ้กากเดนหรือไอ้ด้วนไอ้ด้วน เอาเลยพี่ มันก็แค่ต่างกรรมต่างวาระแค่นั้นเอง พี่จะไปกลัวทำไมล่ะ จริงป่ะ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อ ฉันนั่งตกปลาจนฉันละเบื่อ วันนี้ปลากินเหยื่อของฉันสักที ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สิ่งที่ผมพูดมาตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีตอนนี้ ย้ำเสมอว่าเป็นเพียงแค่นิทาน ท่านใดเข้ามาพิมพ์ชื่อบุคคลที่สาม กับผมไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันครับ